สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะ เต็นท์ วายพีพี Auto นะคะ ของเรานะคะ ลูกค้ามาง่ายๆนะคะ อยู่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่านะคะ ติดถนนใหญ่ อยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ด และรามอินทราหกสิบเก้า นะคะ ของเราอยู่โซน ซี สองทับหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งพามาชมรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหา TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้ามาชมคันนี้เลย รถสวยรถเดิมนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปีรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าพร้อมแล้วเดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมว่ารถของเขานี่จะสวยขนาดไหนพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะนะคะ เริ่มจากที่สีของเขาเลยนะคะ สีเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ สีนี่คือสียอดนิยมนะคะ ลูกค้าหายากนะ สีดำนะ ไฟของเขาก็จะครอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าน่าจะชอบเป็นตัวโครเมียมนะคะ เพราะว่าครอบทั้งไฟหน้าไฟท้ายมาให้หมดเรียบร้อยนะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมด้วยนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมสวยงามมากเลยนะ ตัวนี้มาดูมาชมในส่วนของล้อค่ะ ล้อของเขาก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ายางขอบสิบห้านะคะ ตัวนี้ยางใหม่นะคะ ลูกค้าเนาะยางเป็นยางดันลอปมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มีมาให้พร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะ ไล่ไปดูในส่วนของสีรถด้านข้างนะคะ สีสวยนะคะ สีเดิมนะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะ รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะคะ ลูกค้านะ อ่าเดี๋ยวชมไปด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ นี่ลูกค้าครอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามหรูหรานะคะหรูหราหมาเห่านะ <laughs> ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้มีติดมาให้สปอยเลอร์ติดมาให้พร้อมเรียบร้อยมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ เราแถมมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้านะ ใช้งานง่าย ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะอ่าไล่ไปดูสีนะคะ ตัวนี้เติม อี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดนะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งจะพามาชมในส่วนของด้านในกันค่ะอ่าดูเลยค่ะนะคะคอนโซลของเขานะคะคอนโซลของเขาก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าสภาพนี่คือสวยไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมคือดูแลรักษารถดีมากเนาะในส่วนของตัวนี้ แอร์แบ็กมาให้ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ลูกค้าวิทยุก็เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะ ใช้งานได้ปกตินะอ่าเดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน วิธีการสตาร์ทรถของเขานะคะ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะอ่ะขาสั้นนิดนึงนะคะ ลูกค้าอ่านะคะ ดูเลขไมล์ก่อนค่ะน้องเบียร์นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กิโลนะคะ อันนี้เป็นรถแท้นะเอ้ยไม่แท้นะคะ ลูกค้านะอ่าปีสิบสองไมล์แค่แสนแสนหนึ่งหมื่นนี่คือลูกค้าวิ่งน้อยมากนะ ในส่วนของวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ก็คือ
ตอนนี้
ใช้งานได้ปกตินะคะ
มีสมาชิกท่านใด
ไล่มาค่ะในส่วนของแอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์อับ แอร์ปรับมือนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เกียร์ เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะคะ ลูกค้าเนาะมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เรียบร้อยนะคะ กล่องเก็บดินสอนะคะ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะคะ ลูกค้ามีให้พร้อมนะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะ สภาพนี่ดูเลย เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าสภาพคือใหม่กริบ ปีกด้านข้างนี่คือไม่มีทรุดเลยนะ ฝั่งเหมือนเอ่อ เหมือนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนได้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ อ่า อ่าดูในส่วนของตัวผู้ขับขี่บ้างนะคะ ลูกค้านะ นี่สภาพก็คือสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้านี่ ปีกเบาะด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ไม่ทรุดนะ สภาพคือสวยมากเลยนะไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้กระจกของเขาก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ห้องเครื่องของเขานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะ ขับประหยัดขับสบายนะคะ ลูกค้านะ ในส่วนของตัวโครงสร้างของเขานะคะ ของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เม็ดอาร์คคานเดิมนะคะ ลูกค้านะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะ แผ่นสติกเกอร์ แผ่นมอกโลโก้โตโยต้าอะไรอยู่ครบทั้งหมดนะคะ ลูกค้านะ โอเคนะคะ ท่านใดถ้าสนใจนะคะ คลิปนี้นะคะ ท่านใดถ้าสนใจดู Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ธรรมดานะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า แต่ราคานี้เราไม่ขายนะคะ ลูกค้า เพียงแค่ลูกค้าแคปหน้าจอมานะคะ ลูกค้าที่ดูจาก YouTube นะคะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้านะคะ ราคาสุทธิของเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าลูกค้าดูจาก YouTube นะคะ รับส่วนลด หนึ่งหมื่น ไปยังไม่พอนะคะ เรามีในส่วนของบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถนะคะ ฟรีในส่วนของพรบฟรีในส่วนของภาษีนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดถ้าสนใจอยากดูรถอยากทดลองขับนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่านะคะ เต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ มาง่ายๆติดถนนใหญ่นะคะ อยู่ระหว่างรามอินทรา หกสิบเจ็ด และรามอินทรา หกสิบเก้า นะคะ ท่านใดถ้าสนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 นะคะ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ โทรมาสอบถามนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้า ก่อนจากกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะคะ สำหรับวันนี้กุ้งขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ